สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ เช้านี้นะครับเข้ามาตัดผลลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ส่งลูกค้านะครับ ซึ่งจะส่งทั่วประเทศนะครับ ส่งกับกล่องนะครับ ขนส่งนะครับก็สองเจ้าด้วยกันก็คือเคอรี่และก็ ไปรษณีย์ไทยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาตัดนะครับ มีออเดอร์ 20 กว่ากิโลนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะรับออเดอร์ต่อวันไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการตัด แล้วก็ต้องการที่จะแพ็ควันต่อวัน ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 30-40 กิโลต่อวันครับวันนี้ก็ 20 กิโลนะครับส่วนใหญ่หลายต้นก็เริ่มทยอยตัดแล้วนะครับ นี่ต้นที่ไม่ติดลูกก็ยอดก็มาเหมือนเดิมนะครับ เริ่มตัดแล้ว ข้างบนก็ยังมีอยู่นะครับ หลายต้น เพราะว่ามันสุกไม่พร้อมกัน ชุดที่สุกก่อนเราก็ทยอยตัดลงมาก่อน นะครับ แล้วก็เหลือชุดที่ ยัง เขียวอยู่ หรือว่ายังสุกดำไม่ดี นะครับ อันนี้ก็ อีกสักไม่กี่วันนะครับ นี่ก็จริง ๆ ก็ตัดได้แล้วนะครับ แต่ว่า ยังมีเขียวอยู่เยอะ ก็เลยเว้นไว้ก่อนนะครับ บางลูกก็ เริ่มดำแล้ว นี่ครับ ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เขาดีนะครับ เวลาเราแกะ แกะง่ายนะครับ คริสตัลนะครับผมเนี่ย แล้วก็เนี่ยครับยังต่ำๆนี้ก็เว้นไว้นะครับ ให้เราออเดอร์ด่วน นี่ต้นนี้ก็อยู่ต่ำๆแต่ว่ายังเขียวอยู่ หอมมาก ต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้น นี่กำลังเข้าสีนะครับ กำลังเข้าสี หากต้นนี้ครับก็ยังเขียวอยู่ บางต้นนะครับ ผมก็ตัดให้มัน แต่งกิ่งไปในตัวนะครับหลายต้นก็แต่งกิ่งไปในตัว เพราะว่า ยิ่งสูงยิ่งเอายาก นี่ต้นนี้ก็ตัด ต่ำลงเลย เดี๋ยวแขนงก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ พวกแขนง เนี่ยยอดที่เขียวๆอยู่นี่ก็คือแขนงจะแตกขึ้นมาใหม่ วันนี้ตอนเช้าครับแดดจะแรงหน่อยนะครับ เมื่อวานฝนตกลงมา เข้ามา8 โมงกว่า หญ้าอะไรก็ยังเปียกอยู่นะครับ น้ำค้างตามต้นยังเยอะอยู่ เนี่ยครับ นี่ก็ตัดโกลนเลย เดี๋ยวเราแตกใหม่เนี่ยช่อนี้ยัง อึ๊บดูหน่อย ว่าสุกดียัง อันนี้ยังนะครับ อันนี้ลูกใหญ่นะครับ นี่ก็เดี๋ยวค่อยตัดอยู่ต่ำๆถ้าต้นไหนที่ได้ปีนแล้วนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะตัดลงมา เกือบทั้งหมด ถ้ามีแต้มเขียวอยู่นิดนึงก็จะตัดเลย ถ้าอยู่ต่ำๆก็จะเว้นเอาไว้ ฝั่งนี้ก็มีอีก เช้านี้อาจจะมีแสงหน่อย นะครับ เวลาตัดกิ่งนะครับเราก็ เอาไว้นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวหลังจากการตัดแต่ง ลูกเสร็จนะครับก็จะมาทำการใส่ปุ๋ย ครับตัวปุ๋ยที่เราใส่อยู่หลังการเก็บเกี่ยวนะก็จะมีอยู่ นะครับ1004ซึ่งเป็นอินทรีย์เคมีแปลงนี้จะเน้นอินทรีย์เคมีทั้งหมด ครับใส่เคมีเฉพาะช่วงที่ทำดอกก็คือ8 24 24ส่วนที่เหลือก็จะเน้นในกลุ่มของอินทรีย์เคมี นะครับบำรุงต้นก็935หลังการเก็บเกี่ยวก็1004พวกนี้นะครับ ซึ่งให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดี ตอนนี้สุก ตอนนี้ก็สุกดำแล้ว แล้วก็มีช่อต่ำๆวันนี้เดี๋ยวค่อยเข้ามา ตัดทรงอีกอันนี้กิ่งนี้ห้อยลงมาถึง ข้างล่างเลย นะครับ นี่ห้อยลงมาเลย นะครับวันก่อนนะครับกิ่งนี้ นะครับที่หนักประมาณสัก5 กิโลนะครับ นี่ครับหักเพราะว่าเจอพายุลมเมื่อวานนะครับ ฝนตกนะครับแล้วก็มีลมพายุเข้า ครับบางกิ่งก็ไม่หักนะครับแต่กิ่งนี้มันอยู่ปลายแล้วช่อกิ่งมันค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็น้ำหนักมันเยอะ นะครับมันเลยแตก ร่วงลงมาเลย อันนี้ก็ประมาณ5 กิโลนะครับช่อนี้ ลมนะครับเป็นรอบเดียวพายุที่เข้าถล่มหาดใหญ่ที่เสาไฟแต่30 เมตรล้มนะครับนั่นลมพายุตัวนั้นนะครับซึ่งแรงมากอันนี้ก็ยัง เนื้อ กับเนื้อก็เข้าเริ่มเข้าแล้วนะครับ แต่น่ายังไม่หวานนะครับส่วนเมล็ดเนี่ยน่าจะใช้ในการเพาะขยายพันธุ์หรือทำต้นตอได้ เมล็ดดีแล้วครับ หวานยังไม่เข้มเริ่มหวาน นี่คือเกิดจากสภาพอากาศ ลม ส่วนผลเนี่ย ปัญหาเรื่องแตกก็ไม่ค่อยที่จะมีแล้วนะครับเพราะว่า มันได้น้ำหลายรอบก่อนหน้านั้นคือเราอัดน้ำเข้ามาตลอดนะครับ ตั้งแต่การผลิต พออัดน้ำตลอดเนี่ยผลแตกเนี่ย เวลาเจอฝนเนี่ยก็ ไม่ค่อยที่จะมี นะครับปัญหาผลแตกเนี่ยมีน้อยนะครับ มีบ้างครับแต่ก็มีน้อย อันนี้ก็ตัดไปน่าจะสัก ประมาณ 50% ได้แล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ ไม่เยอะนะครับก็คือเหลือตามต้นนะครับตามลำต้นที่ผมไม่มีเวลาได้เกี่ยว ตามลำต้นตามปลายกิ่งที่ว่าช่อไม่เยอะ นะครับช่อไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเอาเหลือเอาไว้ก่อน อันนี้ก็ได้ชุดหนึ่งก็คือชุดที่ยังไม่เข้าสี นะครับส่วนนี้ก็ ยังเหลืออีกหลายต้นที่ยังไม่ตัด เนี่ยครับ บางทีสีข้างล่างนะครับ มันเข้าแต่ว่าข้างบนมันยังไม่เข้าแล้วบางต้นนะครับต้นนี้หลงฤดูนะครับนี่ หลงฤดูดอกเต็มต้นเลย นี่นะครับหลงฤดูมา ครับช่วงนี้ อาจจะติดน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีฝนมาตลอด ดอกไม่ค่อยจะติดนะครับถ้าฝน โอเคนะครับ อันนี้ก็เช้านี้ก็มาตัดนะครับลำไยคริสตัล เพื่อส่งนะครับ ตัดส่งผมจะตัดสดทุกวันนะครับ ส่ง ไม่รับออเดอร์เยอะนะครับในแต่ละวันเพราะว่า ตัด ไม่ทันครับแล้วก็จะส่งทุกวัน หวาน ข้าวดำเนี่ยหวานหอมครับ โอเคนะครับ สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ใน ช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับ ผมจำหน่ายใน1กิโล500 บาทรวมส่งนะครับผม โอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube Adventure Man ด้วยครับ สวัสดีครับ